ดีครับวันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น BMW R1250GSA HP นะครับ ปี 2020 นะครับผมของแต่งเต็มคันเลยนะครับ การ์ดไฟหน้า Long Rider ชุดไฟตัดหมอกนะครับ 3 ชุดเลยนะครับ ตัวนี้มี Easy Care มาด้วยนะครับ ครับผม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับ แข้งคงแข้งเครื่องสวยเลย รถเพิ่ง service มาหมื่นตอนหมื่นกว่าโลนะครับ ตีนเป็ดนะครับ ปี๊บแท้ BM 3ใบนะครับ พร้อม wrap สวยเลยครับคันนี้ ครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูสภาพรถโดยรวมได้เลยนะครับ แข้งคงแข้งเครื่องสวยเลยนะครับ ดูข้างหน้า ครับ โอเค เดี๋ยวลองดูเลขไมล์กันดีกว่าครับ รอระบบสักครู่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 11,900 โลนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับอ่ะลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ ครับ คันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 889,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 084-256-1536 TD Probike นะครับ นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อ bigbike ทั่วประเทศ ให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ BM ไทอัมเช็คกันเข้ามานะครับ ไม่เป็น2รองใครแน่นอนครับผมครับ